เริ่มจากที่ บริเวณกุฏิที่อาจารย์ท่านเคย จำวัดอยู่นะครับ นี่ครับ เป็นกุฏิบริเวณกุฏิที่อาจารย์ท่านเคยจำวัดอยู่ ผม สอบถามชาวบ้านแถวนี้ถามพระ จากพระลูกวัดที่วัดเสม็ดเหนือไม่ใช่สิครับโทษทีครับวัดท่าลาดเหนือ ท่านบอกว่าท่านอาจารย์ส้วนเนี่ย ท่านมีชื่อเสียงในเรื่องของปลัดขิก ในเรื่องค้าขาย ก็จะมีคนรู้จักมากมายครับ แต่ว่าท่านก็ได้มรณภาพไปหลายปีแล้ว วันนี้ก็ ที่นี่ก็เพิ่งจะมาดังมีคนรู้จักเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ แล้ววันนี้ผมก็ได้มีโอกาสมา สถานที่จริงก็เลย มาจาก ตอนนี้มีชาวบ้าน มาช่วยกันถางป่าเพื่อให้เป็นทางเดินไปชมรูปปั้นที่อาจารย์ส้วนท่านได้ทำไว้อะครับ ได้เป็นอนุสรณ์สถานแก่ท่าน นี่ครับ รูปปั้นมากมาย อ๋อตรงนี้เป็น ศาลบริเวณด้านข้างของกุฏินะครับ แล้วก็มีรูปปั้น ไม่ใช่สิครับโทษทีครับ รูปน่าจะเป็นรูปที่ตั้งหน้างานศพอะครับ ผมขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะครับ เห็นไหมครับ ผมก็ไม่ทราบว่าท่านเป็นใครท่านชื่อนายปรีชาพายเวชชาตะ2กรกฎาคม 2459 มรณะ 1 กันยายน 2520 นานมากแล้ว ท่านเสียชีวิตไปนานมากแล้ว 2520 ผมยังไม่เกิดเลย โอ้ ตกใจ ใจหาย ตรงนี้ก็ ครับ ใช่ครับที่นี่ครับ ครับ
แล้วหนูเข้าไปได้อะไรอ่ะ
อ๋อผมเข้ามาดูอะครับแบบอยากรู้ว่าที่นี่ จริงอย่างที่เขาบอกหรือเปล่าครับที่เขาเล่าลือกันนะครับ
แต่พี่อยู่ไกลพี่ยังไม่เคยมาเลย เคยไปแต่วัดเลยไม่เคยมาตรงนี้
บริเวณด้านล่างของกุฏินะครับมีรูปปั้นอุ้ย ไม่อยากสัมผัสเลยนะครับรูปปั้น ผมกลัวเขาตามกลับบ้าน นี่ครับมีเต่า เสื้อผ้าที่เห็นนี่นะครับคือเป็นของลุงคนหนึ่งที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่ สอบถามจากพระอาจารย์ที่วัดท่าลาดเหนือท่านบอกว่า ท่าน คือลุงที่อยู่ที่นี่เขาชอบกินเหล้าครับ เช้ามาเขาก็ออกไปทำงานอะไรไม่รู้แล้วก็เมา <laughs> กลับมานอนนี่ทุกวันแต่ตอนนี้ เขาได้เสียชีวิตไปแล้ว 2-3 วันนี้เองครับ น่ากลัวมาก บริเวณด้านล่างครับ น่ากลัวจริงๆ ไปต่อครับ มีเทพเจ้ากวนอูด้วย โอ้โห เห็นแล้วอยากได้ เห็นแล้วอยากได้กลับบ้านเลยครับ แบตใกล้หมดครับ สักครู่ มาคนเดียวครับ
อันนี้เพื่อนร่วมทาง
ครับ มีเพื่อนร่วมทางมากมายเลยครับ มัน
<laughs> เดี๋ยวมีโอกาสจะมาใหม่ อันนี้ก็พระศิวะ
ถ้าเขามากลางคืนมันก็ไม่เห็นอะไรเลยอะเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ถ้ากลางคืนก็คงจะไอ้นี่ ไม่ใช่
พอเดินลงมาจากกุฏิ มีนี่ครับ สาวงามรอต้อนรับอย่างดี ทราบมาว่าท่านอาจารย์ซ่วนท่านปั้นเองทั้งหมด เท่าที่ผมทราบมานะครับ ท่านปั้นเองทั้งหมด แล้วก็น่าจะเป็นความจริง ที่บอกว่า ในรูปปั้นแต่ละตัวจะมีเถ้ากระดูกของผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วอยู่ น่าจะอย่างนี้นะครับ ก็คือบริเวณข้างหลัง หลังรูปปั้นเห็นไหมเอ่ย จะเป็นรูเจาะรูไว้หมด น่าจะทุกตัวนะครับ คงเอาไว้ใส่กระดูกคนตาย เอาเรียกง่ายๆเลยละกัน โอ้ ก็น่ากลัวอยู่นะครับ โอ้ย เห็นไหมครับ ยักษ์ใหญ่ น่ากลัวมาก ก็มีซากปรักหักพังของศาลเก่านะครับ มากมาย ช้างม้าวัวควายเต็มไปหมดเลย โอ้ เห็นแล้วน่ากลัว ไม่กล้าเหยียบเลยทีเดียว เราจะไปทางนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้คือผมเดินอยู่คนเดียว มีลักษณะเหมือนคนสูบฝิ่นด้วยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เหมือนคนสูบฝิ่น แต่เราจะไม่ร่วมสูบนะครับ เพราะเราเป็นคนดีครับ นี่ครับ ก็คือเหมือนจะวางเรียงราย เป็นลักษณะเหมือนกำแพงบริเวณอาณาเขตของสำนักสงฆ์นะครับ รูปปั้นน่าจะหนุมานนะครับ ถ้าเดาไม่ผิด ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นรูปปั้นของใครนะครับ แต่ลักษณะเป็นยักษ์สีเขียว ตัวใหญ่มาก แล้วก็ตรงนี้ น่าจะเป็นยักษ์กุมภกันนะครับ กุมภกัน